อยากโดนช้อนแกงว่ะ อยากโดนช้อน
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวรถเครื่องเก่าทุกท่านนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องต๊ะรถเครื่องเก่านะครับ วันนี้นะครับ ด้านหลังผมเห็นไหมครับ รับเพิ่มเข้ามาอีกคันนะครับสำหรับ LS 125 ตัวนี้จะถูกกว่าคันก่อนๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวลองไปรับชมกันดูครับว่าจะถูกใจชาวรถเครื่องเก่าที่ดูอยู่ไหมนะครับ ไปชมกันครับสำหรับคันนี้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นคันที่แรงที่สุดในหมู่บ้านแล้วกันนะครับ เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆครับ เจ้าของกว่าจะตื้อขายได้นะครับ เห็นไหมครับ อ่านว่าเทพอสูร เรียกได้ว่าตัวแรงนะครับ คันนี้ LS 125 ของแท้นะครับ แต่งนิดหน่อยนะครับรถคันนี้บอกตรงๆนะครับ มีแต่เล่มนะครับ เพื่อนๆครับ มีเล่มเขียวอย่างเดียวเลยนะครับ เลขตรงนะครับ เลขคอเลขเครื่องตรงนะครับ ท่อสูตรเสียงนิ่มๆใสๆนะครับ เครื่องนี้บอกตรงๆครับ แน่นเปรี้ยครับ ระบบเบรกหลังนี้ใช้เป็นดัม <coughs> ใช้เป็นดัมนะครับ โทษทีครับ ดิสเบรกหน้านะครับ ระบบไฟออกครบครับ ปั๊มเบรกแต่งเพิ่มนิดหน่อยนะครับ เครื่องใสๆนะครับ เครื่องดีขี่ปกตินะครับ ขี่ก็ไม่ปกติแล้วกันครับ ขี่แรงคันนี้ครับ รับชมรอบคันไปก่อนนะครับไฟหน้าโฉบเฉี่ยวเลยนะฮะ โช้คทอง โช้คคู่นะครับ ก็แต่งสไตล์วัยรุ่นนะครับ เพื่อนๆอยากเอาไปแก้ไขส่วนไหนก็แล้วแต่เลยนะครับ วันนี้ราคาผมเปิดให้ไม่แพงครับสำหรับท่านที่รับชมช่องต๊ะรถเครื่องเก่าอยู่ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้นะครับ และอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดรถที่ท่านกำลังฝันหาอยู่ แต่ว่ายังหาไม่ได้นะครับ ราคายังจับต้องไม่ได้นั่นเองนะครับ ดูช่องผมไว้นะครับ อาจจะถูกใจท่านไม่คันใดก็คันหนึ่งนะครับ กดติดตามไว้นะครับ ไม่เป็นไร เพื่อจะได้รับชมรถที่ท่านถูกใจอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองฟังเสียงเครื่องกันเลยครับผมสำหรับคันนี้นะครับ แบตเตอรี่ต้องไปใส่เองนะครับผม เสียงเครื่องนี่ใสๆนะครับ เพราะว่าท่อมันเป็นท่อสูตรอยู่แล้วนะครับ คือ เจ้าของเขาทำมาเพื่อเข้ากับเสียงเครื่องยนต์นะครับไล่ ไฟอะไรหมดแล้วนะครับ วัดรอบนี่ขึ้นนะครับ ชัดแจ๋วนะครับเสียงเครื่อง รับชมเสียงเครื่องประมาณนี้นะครับผม ราคา ตัดให้ไปเลยครับ 16,000 บาทครับ 16,000 บาทฟังไม่ผิดอย่างแน่นอนครับ ราคามีเล่มนะครับคันนี้เขากำลังเล่นกำลังฮิตกันเลยครับช่วงนี้ ผมไลฟ์ให้ดูวันนี้ประมาณ วันที่ 12 นะครับ 2564 เดือน 7 นะครับ หากท่านรับชมอยู่นะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe อยู่แล้วนะครับเด้งขึ้นมาวันที่ยังไม่ได้ขายหรือว่าวันที่ดูแล้ว 2-3 วันอยู่ก็ ลองโทรเข้ามาถามได้ครับตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่นี้นะครับ หรือว่ากด add ไลน์เป็นเพื่อนกันนะครับตามเบอร์นี้แล้วก็ เฟซบุ๊กนะครับต๊ะรถเครื่องเก่านะครับโทรเข้ามาทาง Messenger หรือว่าทางแชทนั่นนะฮะเข้ามาคุยกันได้ครับสอบถามราคาต่อรองกันได้ ราคา 16,000 บาทรถส่งได้ทั่วไทยแน่นอนครับ สำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่กำลังรับชมนะครับหรือว่ารับชมอยู่แล้วนะครับต้องขอขอบคุณนะครับที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้กันมาโดยตลอดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอลาไปก่อนนะครับ ถูกใจก็กดไลค์นะครับถ้าใช่กดแชร์ <laughs> ยืมคำเข้ามาครับ สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ